สวัสดีทุกคนกันเองนะครับ อยู่กับผม J_Oyl Jaa วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเข้าเกม csgo หลังจากที่กลายเป็น Counter-Strike 2 เพราะว่าเอ่อหลายๆคนเนี่ยใน community ผมเนี่ยเอ่อไม่ใช่ community ของผมนะหมายถึง community ที่ผมอยู่เนี่ยเขาเนี่ยยังอยากที่จะเล่นเกม csgo อยู่ ในเกม csgo เนี่ยในก่อนหน้านี้เนี่ยมันมี community ที่เป็นพวก server custom เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ อย่างเช่นพวก Zombie เอส เค B-Hop Serve เอ่ออาจจะเป็น Off v Off หรืออะไรก็ตามที่มีพวก plugin อะไรต่างๆ พวกไอ้ server custom เนี่ยก็เป็นหนึ่งในสิ่งหนึ่งที่ทำให้ csgo เนี่ยมีเป็นเป็นเกมที่แบบ popular ได้เนาะแต่ว่าหลังจากที่มาของ Counter-Strike 2 เนี่ยในเกมพวกเกมโหมด custom พวก community อะไรพวกเนี้ยมันหายไป เพราะว่าเกม Counter-Strike 2 เนี่ยเป็นการยกระดับ Engine เป็น Source Engine สอง ซึ่งไม่ได้เป็นเหมือนกับตัวเก่าที่ทำใน csgo ก่อนหน้านี้ พออะไรหลายๆอย่างมันเปลี่ยนเนี่ยมันทำให้ของเก่าเนี่ยมาใช้ในเกมปัจจุบันไม่ได้ ดังนั้นตอนนี้ก็ไม่มีพวกเซิร์ฟเซิร์ฟเวอร์ที่เป็นพวก custom เนี่ยอยู่ในเกม Counter-Strike 2 ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะคิดว่าแบบก็หลังจากที่แบบเข้าไปในเกมเซิร์ฟเวอร์ตรงนี้ใช่ไหม search ใน Counter-Strike 2 เนี่ยเนี่ยกดคลิกดู ก็เห็นว่ามันก็มีเซิร์ฟเต็มไปหมด แต่ว่า <laughs> ก็อย่างก็อย่างที่เห็นเนี่ยมันเขียนไว้ว่า Counter-Strike Global Offensive อันนี้เนี่ยเห็นไหมอันเนี้ยเป็น Counter-Strike 2 น่าจะเป็นเซิร์ฟเดียวที่เห็นอยู่ตอนนี้ เลื่อนขึ้นไปเนี่ยเห็นไหมเซิร์ฟเดียวที่เหลือเป็น Global ยังเป็น Global Offensive อยู่ คืออทางวาวเนี่ยไม่ได้ปิดตัวเซิร์ฟตัวเกม csgo ไปอย่างถาวรเพียงแต่ว่าเราจะต้องเข้าในตัวเกมเนี่ยในวิธีทางที่พิเศษนิดหน่อย ก็คือไปที่ตัว property ของเกม Counter-Strike 2 นะครับแล้วคราวนี้มันจะอยู่ตรง Beta แล้วตัว Beta เนี่ยมันจะจะมีตรงนี้เป็น participation เนี่ยมันจะมีให้เลือกเป็น csgo Demo Viewer ตอนแรกเนี่ยก็คิดว่าอาจจะเป็นแค่เป็นตัวแบบดูเอาไว้ demo พวกเกมเก่าเฉยๆ แต่ว่าในตัวเกมเนี้ยของ Counter-Strike ที่เรามีอยู่เนี่ย มันสามารถเข้าเกม Counter-Strike Global Offensive ได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เพียงแต่ว่าไม่มีเซิร์ฟ Official อยู่ในนี้ แต่ว่าพวกเซิร์ฟเวอร์ที่เป็นพวก Community หรือว่า Dedicated Server ต่างๆ ที่เข้ามาก่อนที่แบบมีมีมาก่อนหน้านี้ยังสามารถเข้าได้ตามปกติ เนี่ย เข้ามาก็ยังจะเป็นหน้าเดิม เนี่ย csgo มา space bar your client need to update ตรงนี้เราไม่ต้องไปสนใจนะครับ เพราะว่ามันก็จะเป็นขึ้นมาเฉยๆ แต่ว่าเราจะสามารถเข้าไปดูในพวก server community พวกนี้ได้อยู่ เนี่ย ผมกดเข้ามาเนี่ย แล้วผมสามารถกด connect เข้าได้ตามปกติด้วย แต่ว่าคิดว่าในส่วนของ csgo เนี่ย อาจจะไม่มีต่อหลังจากที่ Counter-Strike 2 เนี่ย ได้สามารถสามารถทำพวก mod server อะไรพวกนี้ได้ แต่ตอนนี้
Like a custom version of the
มันทำไม่ได้ ทุกคนก็เลยยัง
Ice Ultimate
บางคนก็เลยยังอยู่ที่ใน
Easy
csgo อยู่
It's a random. It's a
อันนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟเอ่อ
You can also trigger a Santa simulation uh, event in this map.
Zombie Escape ของ Ghost Cap แต่ว่าวันนี้เรามาแค่ สอนวิธีการเข้า พวกไอ เข้าในเกม csgo เฉยๆ ไม่ได้มาพากันมาเล่นดูว่าเราทำอะไรกัน โอเค
Oh my god.
จู่ๆคนก็ตายห่าหมดเลยวะ <laughs> มาเราสามารถกด disconnect ใช่ แต่ว่า แล้วก็ในส่วนของ inventory เนี่ย เรายังสามารถเข้าได้อยู่ เพราะว่า inventory ของ csgo กับของ Counter-Strike Source เนี่ย มันก็ ไม่ใช่ Counter-Strike สอง Counter-Strike 2 เนี่ย มันก็ มันก็เป็นเกมเดียวกัน แต่ว่า แต่ว่าเป็นแค่คนละ engine เฉยๆดังนั้น inventory อะไรๆเกือบเกือบทุกอย่างเนี่ยจะยังมีอยู่ โอเคครับ ก็มีแค่นี้แหละในการวิธีเข้าเกม Counter-Strike Global Offensive หลังจากที่ Counter-Strike 2 ปล่อยออกมาสำหรับใครที่ยังอยากจะเข้าไปเล่นในเซิร์ฟพวกไอ ที่เป็น วัน วี วัน หรือว่าเซิร์ฟที่แบบสามารถเปลี่ยนสปินไอ skin ปืนได้ หรืออาจจะเป็นเซิร์ฟหนีซอมบี้ เซิร์ฟหรือว่า surfing หรือว่า bhop อะไรต่างๆนะครับ เนี่ยเข้ามาใน csgo ตามที่บอกไว้คลิกขวา Property แล้วก็เปลี่ยนเป็น Beta เนี่ยตรงนี้ อาจจะมีให้โหลดนิดหน่อยหลังจากที่คุณคลิกไปถ้า ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะ เพราะว่าของผมตอนที่ผมคลิกเข้าไปเนี่ย ผมยังผมผมเนี่ยยังไม่ได้โหลด patch ของ Counter-Strike 2 มันก็เลยมีทั้งหมดประมาณ ยี่สิบ กิก ยี่สิบ กว่ากิก อ่ะโอเค อันนั้นของ Counter-Strike 2 นะ แต่ว่าถ้าเป็นของ csgo ที่เรามีติดอยู่ในเครื่องเราอาจจะไม่ต้องโหลดเพิ่ม โอเค ก็แค่นั้นแหละครับ